เดี๋ยวจะมาเปิดร้านซาลอนเพื่อที่จะไม่ต้องสระผมเอง คนไทยส่วนใหญ่อะผมร่วงผมบางผมมันผมอะไรก็แล้วแต่ไปหาหมอ แต่ว่าที่ต่างประเทศอะการที่จะเข้าถึงหมอเนี่ยยากมันก็จะมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรามีปัญหาด้านหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเนี่ยเรียกว่า
อืม
trichologist อยากจะบอกทุกธุรกิจเลยว่าแอดมินหรือคนที่เป็นรับลูกค้าอันแรกมันคือ first impression อะเราใช้คนทั่วๆไปไม่ได้ เราต้องใช้คนที่สื่อสารกับลูกค้าให้ประทับใจอะตั้งแต่อยู่ในแชทตั้งแต่ตอนเป็นข้อความแล้วอะทัศนคติต้องผ่าน ถ้าทัศนคติไม่ผ่านแต่แรกคือไม่เอาแต่แรก คนไหนพัฒนาได้ได้งานถึงแม้จะเก่งน้อยกว่า
นี่นะคะมาสัมภาษณ์พี่เจนแล้วมาอยู่ที่ร้านใหม่ของพี่เจนด้วย Siesta Head Spa
ค่ะ ก็ชื่อเจนนะคะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน
อืมไหนพี่เจนเคยทำอะไรมาบ้าง
ถ้าเป็นธุรกิจเลี้ยงชีพเลย ก็คือเมื่อก่อนก็อยู่ใน field ของขายเครื่องสำอาง เครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศอาหารเสริมจริงๆอยู่ในสาย
อ่าอ่า
wellness อยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ NFT เทรดคริปโตอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คืออยู่ในวงการ Web3 นี่แหละนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้มาทำธุรกิจที่แบบมีหน้าร้าน ก็เป็นอีกแนวนึงเลย คนก็จะงงว่าแบบโอ้โห มีความสามารถหลากหลายนะ แต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่ามันเป็นมายังไงค่ะ จริงๆร้าน Head Spa เนี่ยที่ชอบแล้วมาเปิดเพราะว่าส่วนตัวไปญี่ปุ่นบ่อย คนเราไปญี่ปุ่นก็จะช้อปปิ้งใช่ไหมไปกินข้าวไปช้อปปิ้ง
อืม
แต่เนี่ยเวลาไปอ่ะชอบไปซาลอนที่ญี่ปุ่น
อืม
แล้วก็ไปทำ head spa แล้วก็ไปเกาหลีแล้วก็ไปทำ head spa เหมือนกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบญี่ปุ่นอ่ะมันก็นวดดีนะ แต่คนไทยนวดดีกว่า
อืม
น่าจะมีที่ประเทศไทยบ้าง head spa อะไรเงี้ย เราก็พยายามมาตามหา head spa ในเมืองไทย แล้วก็ไปหลาย ๆ ร้านที่คล้าย ๆ กัน แต่ยังไม่ถูกใจเรา แล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบสระผม เพราะว่าจะเข้าซาลอนตลอด เพราะไม่สระผมเองขี้เกียจ เราก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวถ้าเราว่าง เราพอมีเงินละมีต้นทุน มีเวลาเดี๋ยวจะมาเปิดร้านซาลอนเพื่อที่จะไม่ต้องสระผมเอง
อืม
แค่นี้เองคิดแบบง่ายมาก <laughs> บวกกับชอบ head spa ใช่ไหมก็เลยไปเรียนจากคนนั้นคนนี้ แล้วก็ไปเรียนจากสถาบันที่เรียกว่า Trichology ซึ่งเป็นการเรียนเกี่ยวกับหนังศีรษะและเส้นผมเลย
อืม
คือในเมืองไทยอาจจะยังไม่มีอาชีพนี้ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่อะจะชอบไปหาหมอเลย ผมร่วงผมบาง ผมมันผมอะไรก็แล้วแต่ไปหาหมอ แต่ว่าที่ต่างประเทศอะการที่จะเข้าถึงหมอเนี่ยยาก
อืม
มันก็จะมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่เรามีปัญหาด้านหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมเนี่ยเรียกว่า trichologist ตอนนี้ก็คือกำลังเรียนอยู่กำลัง training อยู่ ก็คือสามารถวิเคราะห์ได้มองได้ว่าเฮ้ยผมบางประมาณเนี้ยเกิดอะไรขึ้นสามารถที่จะแนะนำได้ว่าควรกินอะไร
อืม
อาหารเสริมอะไร ควรจะต้องไปปลูกผมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเรียนไปแล้วก็มาแนะนำให้ลูกค้าในร้าน
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว head spa มันไม่ใช่แค่แบบซาลอน
ใช
หรือว่าสระผมแต่ว่ามันทำอะไรบ้างนะพี่เจน
่ จริงๆคำว่า head spa เนี่ยในเมืองไทยอ่ะเราไม่สามารถใช้คำว่า head spa ได้ด้วยนะ เพราะว่ามีกฎหมายอยู่บอกว่าสปาเนี่ยจะต้องเป็นการบำบัดจากน้ำทั้งตัวอะไรประมาณเนี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ใช้น้ำเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ head spa ก็ขยายคำว่าสปาที่หัวไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ใช้เพื่อที่ คนทั่วไปจะได้เข้าใจว่าเออเรามาทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับหนังศีรษะและเส้นผมสปามันก็คือ feel relax อยู่แล้ว ทีเนี้ยสปาเนี่ยคนก็จะเข้าใจว่าอาจจะมานวดเหมือน Indian Head Massage หรือเปล่า หรือว่าเหมือน Thai massage นวดหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นการผสมผสานเหมือนที่บอกตะกี้ญี่ปุ่นกับเกาหลีเขาก็นวดดีนะ แต่คนไทยนวดดีกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าเราเอานวดศีรษะแบบโบราณเนี่ยแหละมา
อืม
combine กับความรู้เรื่องการดูแลหนังศีรษะและเส้นผม ผลิตภัณฑ์ในร้านที่ใช้บำรุงหนังศีรษะหรือ exfoliate หนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้อะไรบ้างแล้วมา combine กับวิธีการนวดแบบไทย วิธีการนวดแบบไทยเนี่ยข้อดีคือเรามีข้อพิสูจน์มาแล้วหลายพันปีในประเทศไทยเราว่าศาสตร์ของการนวดไทยเนี่ยมันช่วยลดความเครียดได้ ซึ่งความเครียดเป็นสาเหตุของผมร่วงเป็นหลักเลย
อืม
พวกฮอร์โมนความเครียดต่างๆ มันก็เลย head spa เนี่ยมันเป็น wellness เกี่ยวกับหนังศีรษะและเส้นผมและ mental health ด้วย
คือนอกจากอามา head spa แล้วได้ relax ได้ mental health ด้วย
ใช่ใช่ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ย ถ้าร้านซาลอนเวลาเราเข้าไปที่ซาลอนใช่ไหมไปสระผม เขาจะมี head spa อยู่ในนั้น ก็คือมีโปรแกรมตรวจหนังศีรษะ นวดหนังศีรษะ นวดเส้นผมอะไรก็แล้วแต่ แต่บรรยากาศอะในร้านมันคือซาลอน มันก็รู้สึกเข้าไปมันเหมือนไม่ได้ไปอีกโลกหนึ่ง เพราะฉะนั้น head spa เนี่ยมันไม่ใช่แค่ร้านซาลอนร้านหนึ่ง แต่ถ้าสังเกตร้านพี่นะคะ ตอนนี้ถ้าเข้ามาเนี่ยเหมือนจะอยู่อีกโลกหนึ่งไหม
ใช
เออ่เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งทิ้งความเครียดไว้ข้างหลังเดินเข้ามาวันนี้เราจะมี session ดูแลหนังศีรษะเส้นผมแล้วก็นวดศีรษะคลายเครียดด้วยเนี่ยมันตั้งแต่เดินเข้ามาเลยแล้วก็เจอกับพนักงานทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเออเรารู้สึกสบายใจทุกคนเนี่ยมาเครียดๆออกไปยิ้มทุกคน
อืม
อืมใช่
จริงเดี๋ยว insert ให้ดูตั้งแต่หน้าร้านแล้วสวยมาก
อืมใช่
แล้วเข้ามาก็มีแบบ ambience ใด
ใช่ ใช่จะสังเกตว่าไม่ได้มีดนตรีอะไรเสียงดังคึกคักมากก็จะเป็นเสียงธรรมชาติเสียงของแบบก็คิดมาแล้วนะมีเสียงของแบบต้องเสียงประมาณเนี้ยลูกค้าถึงจะคลายเครียดได้อืมใช่
ๆอืม อืมอืม
เป็นรายละเอียดมากกว่าเฮดสปาอืม
อืม โอเค งั้นถามพี่เจนเพิ่มละกันเนื่องจากแบบอ่ะแฟนเพจ Gang Connecter ก็อาจจะเป็นชาวสาย
อืม
tech ที่ทรงงานหนักประมาณนึงจ้องหน้าคอมอะไรเงี้ย head spa มันจะเข้าไปช่วยตรงไหนได้บ้าง
อืม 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 จริงๆอ่ะเวลาเราใช้สายตาเยอะๆเนาะสายตาเนี่ยมันสัมพันธ์กับที่หนังศีรษะเราด้วยคือจะสังเกตว่าเวลาเราเครียดเนี่ยผมเราจะมันเร็วเคยเป็นไหม
อืมอืม
มันน้ำมันมันจะออกมาเยอะหัวมันแล้วก็ผมร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้องคอมเยอะๆนั่งคิดทั้งวันอะหัวของ Gang Connecter เนี่ยแข็งมากนะคะมีนะลูกค้ามาแบบคุณเจนคะหัวเขาแข็งมากคือไม่ค่อยได้นวดเลยคือมันแข็งมาพอมันแข็งเนี่ยการเลือดมันก็ไปไหลเวียนไม่ดี บางทีเป็นไมเกรนปวดเบ้าตา จริงๆการทำ head spa เนี่ยช่วยได้ มีการนวดที่ช่วยลดไมเกรนด้วย ผ้าอุ่นของเราที่เวลาเราให้เนี่ยจะช่วยทำให้เลือดไหลเวียนที่ดีที่ตาด้วย แล้วก็ส่งผลถึง เส้นเลือดบนหนังศีรษะด้วยก็จะทำให้คลายเครียดได้ แล้วก็เหมือนที่บอกเวลาจ้องคอมนานๆเครียดทำงานติดต่อกันเวลานานหนังศีรษะมันหนังศีรษะแห้งเป็นรังแคอะไรเงี้ยมันเกิดจากความเครียดทั้งนั้นเลย
อืมอืม
ถ้ามาแบบ session อาทิตย์ละครั้ง1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ทำให้ผมและหนังศีรษะสุขภาพดีขึ้นสุขภาพจิตดีขึ้นด้วย
อืมจริงเริ่มทำงานแล้วแบบอาจจะเสี่ยงเสี่ยง
อืม
burnout ประมาณนึง
ใช่ ใช่
ก็เป็น option ในการแบบมา relax
ใช่ คือจริงๆอ่ะคนเราอ่ะทำงานเราต้องให้รางวัลตัวเองบ้าง เล็กๆน้อยๆไปซาลอนไปตัดผมให้เราดูดีแต่ร้านนี้ไม่มีตัดผมนะคะร้านข้างๆได้ <laughs> ไปตัดผมให้ดูดีไปทำหนังศีรษะให้แบบเบาลงอะไรอย่างเงี้ยคือให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆก็ทำให้อาการ burnout ลดลงได้อืม
อืม แล้วก็อยากถามพี่เจนเพิ่มนิดนึงเนื่องจากแบบร้าน Head Spa เนาะก็จะเน้นเรื่องแบบ service เรื่องการทำให้ลูกค้าแบบมีความประทับใจก็เลยอยากเจาะลึกเรื่องแบบการออกแบบ
อืม อืม อืม
service
อื
experience ของร้านพี่เจนอะมีวางไว้ยังไงบ้าง
ม คือจริงๆอ่ะเอา pain point ตัวเองนะก็คือว่าเวลาเราจะไปใช้บริการอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะด่านแรกที่เราเจอคือแอดมินเพจ
อืม
แอดมิน IG คนรับโทรศัพท์แล้วถ้าด่านเนี้ยไม่ดีนะมันจบตั้งแต่แรก
อืม
คือคนอาจจะมองว่าอันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะแล้วอยากจะบอกทุกธุรกิจเลยว่าแอดมินหรือคนที่เป็นรับลูกค้าอันแรกมันคือ first impression อะเราใช้คนทั่วๆไปไม่ได้เราต้องใช้คนที่สื่อสารกับลูกค้าให้ประทับใจอะตั้งแต่อยู่ในแชทตั้งแต่ตอนเป็นข้อความแล้วอะไม่ว่าจะเป็นการรับ book เป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้าลูกค้ามา3คนแต่อันนี้ได้2คน take turn ได้ไหมคือมันต้อง seamless ตั้งแต่ในแชทแล้วอะแอดมินจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดพอสมควรในการมีลูกล่อลูกชนกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจริงๆอะ
อืม
service design อะพอมาที่หน้าร้านแล้วอะทุกอย่างมันจะ seamless เลยเพราะลูกค้าเขารู้แล้วว่าอะไรที่เขาคาดหวังได้อะไรที่เขาคาดหวังเราไม่ได้เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะมาเซอร์ไพรส์เรื่องบรรยากาศร้านแล้วก็เรื่องการให้บริการของ staff ของเราอะไรเงี้ยเพราะอย่างที่บอกคือ head spa มันต้องเข้ามาแล้วรู้สึกเป็นอีกโลกหนึ่งเพราะฉะนั้นพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นพนักงาน front พนักงานที่เป็น therapist พี่ๆที่ไดผมอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีทัศนคติที่ดีกับลูกค้าเสมอไม่ว่าลูกค้าจะเหวี่ยงจะวีนจะอารมณ์เสียมาจากไหนเราเข้าใจเขาพอเราเข้าใจเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็อารมณ์ดีเอง
อืม
อืม
อืมอืม
ประมาณเนี้ย service หัวใจสำคัญเลยตั้งแต่แอดมินแล้ว first impression แล้วก็ลูกค้าต้องรู้ก่อนว่ามาเราจะเจออะไรบ้างเข้าใจตั้งแต่แรกเพราะบางคนเขาเห็นแค่ภาพเขารู้สึกว่าอยากลองแต่เขาไม่ได้เข้าใจว่าเขามาเนี่ยเขาจะได้รับอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นในโปรแกรมในเมนู
อืม อืม
ในอะไรที่เราส่งให้ตั้งแต่ในแชทอะเขาจะต้องเคลียร์แหละตั้งแต่แรก
อืมเพื่อ manage expectation
เพราะ ใช่ใช่ใช่
อืม
เพราะไม่งั้นอะเหมือนเราสมมติว่าเราจองสปาที่หนึ่งเฮ้ยมันชื่อแปลกๆนะแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องดีแน่เลยอะ พี่เคยไปครั้งหนึ่งที่ภูเก็ตเป็นอารมณ์แบบ เป็นชื่อยากๆแล้วแบบเฮ้ยมันต้องดีแน่เลยเพราะว่ามันแพงสุดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพอเข้าไปใช่ปะมันเหมือนคล้ายๆ sound healing แต่เขาเอาค้อนอะ มามง เราไม่ได้ expect เรา
ขอเลยเหรอ
งง อะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่ได้ expect อ่ะมันไม่ได้เซอร์ไพรส์ในทางที่ดีอ่ะเราแค่รู้สึกว่าตีแค่สองทีแค่นี้หมด4,000เข้าใจไหม
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นอะเราพยายามอธิบายว่าลูกค้าจะเจออะไรบ้างดีกว่าให้ลูกค้าความคาดหวังลูกค้าไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่ต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วลูกค้ารู้สึกว่าแบบอุ้ยถ้าทำแค่เนี้ยมันราคาเท่านี้เลยเหรออะไรเงี้ยถ้าเขา
อืม
accept ราคา price อันนี้ขั้นตอนนี้ได้เขามาเนี่ยเราก็ทำงานง่ายขึ้นด้วยที่หน้าร้าน
อืม
ที่ว่าการสื่อสารกับ service คือสำคัญมาก
พี่เจนอะแบบมีวิธีการวัดผลเบื้องต้นยังไงว่าแบบลูกค้ามาแล้วมันตรงกับ expectation ที่เขา
อืม
คิดไว้อะ
อืมจริงๆก็ 95%ลูกค้า รู้ว่าลูกค้าต้องมาเจออะไรแต่อีก5%ลูกค้าพวกเนี้ยที่ต้องรับมือโอ้ยฉันนึกว่าคุณจะมีกล้องมาส่องให้ฉันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราไม่เคย present เลยแต่ลูกค้าก็คือเหมือนเขาเคยไปที่อื่นแล้วเขาอันนี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าถ้าลูกค้าเขา over expectation แล้วเขาถามว่าทำไมร้านเราไม่มี
อืม
แบบนั้นแบบนี้ซึ่งจริงๆเราก็คิดในใจว่า ก็บอกอยู่แล้วไงว่าไม่มี <laughs> อะไรอย่างเงี้ยลงมาแล้วจะ
อืมอืม
request ทำไมเลยถ้าในใจเรานะแต่ภายนอกเราก็ต้องตอบไปว่าลูกค้าคะแบบนั้นน่ะทางร้านเราอะมองว่ามันเสียเวลาที่จะทำแค่เอากล้องมาส่องว่าหัวลูกค้ามันหรือแห้งสุดท้ายแล้วลูกค้าสระผมออกมามันก็สะอาดทุกรายมันก็ต้องมี
อืม
before after ที่เปลี่ยนไปอยู่แล้วแต่ทางร้านเรากำลังพัฒนาเครื่องมือหนึ่งเป็นตัวที่เราเอาความรู้เรื่องเกี่ยวกับ
อืม
trichologist เนี่ยการวิเคราะห์หนังศีรษะมาทำมาอยู่ในเครื่องมืออันนี้เป็น AI ก็คือสามารถวิเคราะห์แทน
อืม
trichologist ได้เลย เพราะว่าพี่เรียนมาคนเดียวเราไม่สามารถรับลูกค้าทั้งวันได้อยู่แล้วเราต้องมีเครื่องมือช่วยอันนี้ก็เป็น AI อันหนึ่งที่ส่องเข้าไปรู้หมดเลยว่ากลิ่นหัวกำลังเหม็นอยู่นะหัวจุดไหนกะโหลกจุดไหนที่กำลังร้อนอยู่กำลังจะมีแนวโน้มว่าเป็นผมร่วงนะเดี๋ยวทำให้แจนดูก็ได้เออแล้วก็เอาผลลัพธ์ไปดู
โอ้ย
<laughs> อ่ะทุกคนก็จะช็อกอะไรเงี้ย
กลัวละช็อก
แล้วพี่ก็จะบอกลูกค้าว่าไอ้บริการตรงเนี้ยมันจะทำ before หรือ after ก็ได้เพราะว่ามันสามารถดูเป็น general health ของเราไม่จำเป็นที่ต้องมาทำก่อนหรือทำหลังคุณควรรู้ว่าสภาพหนังศีรษะของคุณน่ะที่เป็นปกติอะ condition ปกติเป็นยังไงอะไรเงี้ยบอกว่า before after ที่ร้านอื่นมันเป็นแค่กิมมิค
อืมอืม
แค่ดูแค่นั้นทำไมต้องเสียเวลาต้อง10 นาทีสู้เข้าไปนวดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ลูกค้าก็จะเข้าใจอ๋อเออ I see I see ก็จริงของ you อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือมีความรู้สึกว่าถ้าเกิด ลูกค้ามาแล้ว expect นั่นนู่นนี่อะเราต้องบอกลูกค้าด้วยว่า คือเราอะไม่ทำเพราะอะไรเราไม่มีเพราะอะไรอย่างเช่นคนผมหยิก เราบอกเขาว่าถ้าผมหยิกโดยธรรมชาติอะเราจะไม่ไดร์ตรงให้นะเขาถามทำไมอะก็ฉันจ่ายเงินมาแล้วอะไรเงี้ยเราบอกว่าค่ะลูกค้าจ่ายเงินมาใน session 2 ชั่วโมง ถ้าลูกค้าต้องการไดร์ผมอะมันจะต้อง 3 ชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
เคยเห็นไหมคนผมหยิกแล้วยาวๆ มันต้องไดร์ผมนาน
อืม
เราก็บอกลูกค้าว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะต้องแจ้งเรามาก่อนนะคะ เราถึงจะเตรียมพนักงานให้แล้วก็มี extra charge อะไรเงี้ยเขาก็จะบอกเข้าใจไม่เป็นไรงั้นฉัน blow dry ปกติ ให้เป็นทรงผมปกติของฉันก็ได้อะไรเงี้ยคือเราต้องมีคำตอบให้กับทุกๆ ความเดาของลูกค้าว่า เพราะอะไรทำไมอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ตอบแค่ว่าแบบก็ไม่มีอะค่ะ ก็ไดร์ไม่ได้ค่ะ ร้านเราไดร์ไม่เก่งก็เลยไดร์ไม่ใช่ ร้านเราไดร์ผมคนผมหยิกไม่ได้เงี้ยก็ไม่ใช่ <laughs> มันก็ต้องมีเหตุผลให้กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ส่วนใหญ่ปัญหาจะเป็นลูกค้าจากเขาเรียก Indian อาหรับอะไรอย่างเงี้ยที่เขาผมยาวมากๆแล้วผมหยิก ซึ่งเราก็จะเขียน condition ไว้ว่า ผมยาวมากๆหรือผมหยิกอะเราจะไม่สามารถไดร์ตรงให้ได้เพราะมันใช้เวลานาน
อืมอืมอืม
แต่บางคนเขาไม่ได้อ่าน แต่เราก็คงไม่ได้พูดว่าทำไมไม่อ่านล่ะคะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม เราก็ต้องให้เหตุผลเขาไปตามที่เราบอกว่ามันไม่ได้เพราะอะไร
อ่าต้องมีวิธี communicate
ต้องมีวิธี communicate เราต้องจริงใจด้วย
อืม ซึ่งแบบ message นี้ก็คือทุกคนต้องพูดไปในทางเดียวกัน
ใช่ถูกต้องถูกต้องคือในร้านก็จะมีอยู่ว่า
ในร้าน
เราได้เพราะอะไรไม่ได้เพราะอะไรเวลาลูกค้าถามอะไรเงี้ยคือพี่ก็จะเป็นคนที่รู้ว่าระดับหนึ่งว่าลูกค้าจะมีดาวเรื่องอะไรถ้าเขาไม่ได้อ่านอะไรเงี้ยก็เอาคัมภีร์นี้ให้กับทุกคนว่าต้องรู้เหมือนกัน
อืมอืมอืมพี่เจนเปิดมากี่ปีแล้วนะคะเฮสปา
ใช่ จริงๆอะก็ไม่น่าเชื่อว่าทำมา ปีกว่าๆอันเนี้ยเป็นสาขาที่สอง
อืม อืม แล้วการแบบเปิดมาปีกว่าๆเนี่ยแบบพี่เจนเจอ challenge อะไรบ้าง
Challenge คือเราคิดว่าเราอะเป็นคนที่เจอคนมาเยอะ รอบโลกเลยทำธุรกิจหลาย ๆ อย่างทำอยู่ในเว็บ3เราก็รู้จักคนต่างชาติ around the world อยู่แล้ว เราคิดว่าเราน่าจะเอาอยู่แหละ เรารู้นิสัยของทุกชนชาติ เรารู้ธรรมชาติของเขา แต่ไม่ได้เชื่อแจน เพราะว่าคนแต่ละคนอะหมื่นคนก็หมื่นแบบ ล้านคนก็ล้านแบบ10 ล้านคนก็ล้านแบบ เราไม่ได้ judge ว่าคนประเทศนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่ละคนไม่เหมือนกันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน มัน challenge ตรงนี้ว่าเราจะมีทัศนคติต่อลูกค้าที่เขาไปในเชิงลบๆได้ยังไง
อืม
เพราะไม่งั้นมันก็จะเกิดการ burnout เหมือนกันอย่างพนักงานที่ร้านอะไรเงี้ย ความแตกต่างของทุกคนมันหลากหลายเกินไป แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน mindset ในการให้ service ของเราอ่ะกับพนักงานทุกคน ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ challenge ที่สุดเลยคือ การที่ทำให้พนักงานทุกคนมีทัศนคติต่อเรื่องลบที่เป็นผู้คนเนี่ยทำยังไงให้เขายังมีความสุขอยู่เวลาเขาเจอเวียงวีนอะไรที่มันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้เขายังคงแบบทำงานอย่างมีความสุขไม่burnout ได้ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การ training เราต้องคุยตลอดในฐานะเป็นเจ้าของ แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของร้านเราก็ต้องดูแลลูกน้องเราด้วย เราก็ต้องดูแลพนักงานเราด้วยอะไรเงี้ยต้องให้ทัศนคติเขาอะไรกับร้านให้ได้ว่าทุกคนเข้ามาต้องไม่ว่าจะอารมณ์ไหนก็ต้องเปลี่ยนไป เราต้องยิ้มสู้เสมอ แต่ทำยังไงให้เขายิ้มจากภายใน ไม่ใช่แค่ยิ้มฝืนๆเออ
อืม
ไม่ใช่เหมือนแอร์โฮสเตสแบบ ค่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเราก็ดูรู้ว่าฝืนใช่ไหมอันนี้แหละ challenge ว่าทำยังไงให้ลูกค้าให้พนักงานเราอะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเราไม่ฝืนในการที่เราจะยิ้มให้ลูกค้าอย่างจริงใจอันนี้ทำยากสุด
ทำยังไงอะพี่พอจะแชร์นิดหน่อย
พยายามสอนแล้วก็ย้ำหลายครั้งว่าเฮ้ยเราอะยังไม่เหมือนคนอื่นเลย คนอื่นอะก็มีความแตกต่างจากเรา มีความคิดที่แตกต่างจากเรา และให้รู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไร เราทำดีที่สุดแล้ว100%ไม่ว่าเขาจะ complain มาเป็นเรื่องจริงเรื่องไม่จริง สุดท้ายแล้วเรารู้ดีที่สุดว่าเราอะทำ100%หรือยัง อะไรที่เรายังทำไม่ถึง100%เอานั้นรับมาปรับปรุง แต่อะไรที่มันไม่ใช่ความจริง เช่นเพื่ออยากจะได้ discount แกล้งหาเรื่องอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย อันนั้นไม่ต้องเครียด เดี๋ยวทีมหน้าบ้านและหลังบ้านที่ไม่ใช่ทีม therapist หรือว่าทีมที่อยู่ที่ต้องเจอตรงๆเนี่ยจะเป็นคนที่เคลียร์เอง พี่ก็โดนลูกค้าแกล้งอะไรบ้างก็มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสุดท้ายเราเฮ้ยไม่ต้องซีเรียสเราก็ตอบข้อโต้แย้งไป
อืม
ลูกค้าบอกอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ตอบทีละข้อทีละข้อทีละข้อ แล้วก็ที่ร้านก็จะรัดกุม เราจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ทุกที่นะคะ ก็คอยดูว่าแต่ละ step ที่ลูกค้ากล่าวหาเราอย่างเงี้ย อย่างเช่นแบบฉันรู้สึกว่านวดไม่ถึง 15 นาทีตามที่ในนี้เขียน โอเคได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คCCTV ย้อนก็เช็คเลย แล้วก็จับเวลาเลย แล้วก็แคปให้ลูกค้าว่าเนี่ยค่ะ 15 นาที เพราะฉะนั้นถ้าพนักงานทุกคนเขาทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้องแล้วอะมันไม่ต้องกลัวอะไรเลย มันก็เลยลดปัญหาคนแบบมิจฉาชีพมาที่ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันกล้องวงจรปิดคือเรื่องพวกนี้พี่ก็ต้องคิด เพราะมันเกิดจากประสบการณ์ที่เราไม่มี แล้วเราโดนลูกค้าบอกว่าฉันไม่เห็นทำอันนั้นทำอันนี้ให้ฉันเลยเขาเข้าไปอยู่ในห้องใช่ไหมเราไม่มีกล้องเราก็โอเคงั้นต้องติดกล้องละ อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปอ่ะห้องเราก็ต้องดัดแปลงว่าถ้าลูกค้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าต้องเข้าไปอยู่ในม่านเท่านั้นนะคะเพราะเรามีกล้องก็ต้องติดม่านในห้องอะไรเงี้ย เออมันก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาแบบ
อืม
เราต้องคิดอะว่าเออเราเจอปัญหาแบบนี้เราต้องมีกล้องแล้วลูกค้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้ายังไงมันจะ private ไหมเราก็ต้องบอกเขาว่ามีนะคะเกะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันงานละเอียดอะแจนมันแบบ
จริง
มันละเอียด
ต้องคิดครบ
มันต้องคิดครบทุกมุมเพราะว่าคนน่ะหลากหลายมากเราไม่รู้ว่าเขามายังไงเป็นใครคนขโมยของยังมีแล้วเลยในร้านอะไม่ใช่ว่าเขาอะไม่มีตังค์ซื้อเพราะเขาโดนปรับไปเป็นหมื่นเขาก็มีตังค์จ่าย
อืม
แต่เขาแค่อย่างนั้นอะเป็นนิสัยแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องปรับก็คือปรับเราไม่มีหยวนร้านอื่นอาจจะหยวนมาทำให้เขา repeatedly แต่ร้านเราอะมองว่านอกจากเราจะทำให้ทัศนคติลูกของพนักงานเราอะดีด้วยใช่ไหมเราก็ต้องแสดงให้เขาเห็นด้วยว่าเราเป็นคนเด็ดขาดขโมยของคือขโมยของไม่มีหยวน
อืม
ลูกค้าพนักงานเราจะมั่นใจในตัวเราว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะเจ้าของร้านทีมบริหารเขาปกป้องเราเสมอ
แล้วพี่เจนคิดว่าอะไรเป็น mindset ที่สำคัญสำหรับการเป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง
Mindset ที่สำคัญเหรอ ได้ทำกับทำได้ไม่เหมือนกันนะ mindset ของผู้ประกอบการสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกว่าเราต้องชอบในธุรกิจของเราก่อน คือความชอบมันเป็นเรื่องที่ทำให้เราแบบ carry มันไม่ได้ราบรื่น100%ตลอดเวลา มันมีวันที่เราเหนื่อยเรารู้สึกว่ากูทำไปทำไมวะเนี่ย <laughs> รู้บอกว่าเราจะทำไปทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
คุณค่าของมันคืออะไร เราไปทำเพื่ออะไร แน่นอนเรื่องเงินเป็นเรื่องแรกใช่ไหม เรามองเห็นกำไรตรงเนี้ย เราก็มองว่ากำไรตรงเนี้ยเราจะเอาไปลงทุนอะไรได้บ้างใช่ไหม แต่หลังจากนั้นอ่ะมันต้องมี value มากกว่านั้น คือคนทำธุรกิจอ่ะหรือเจ้าของกิจการอ่ะมองแค่ผลกำไรสิ่งตอบแทนไม่ได้หรอก มันต้องสร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับชีวิตเราและชีวิตคนที่ทำงานกับเราด้วย พี่ว่าอันนั้นน่ะสำคัญเป็น mindset ที่สำคัญเลยที่ทำให้เราอ่ะประสบความสำเร็จเร็ว มันพิสูจน์แล้วว่าการที่เราหวังดี หรือการที่เรามีพื้นฐานความคิดที่อยากให้คนที่ทำงานกับเราอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นไปด้วยอ่ะมันทำให้เขาอ่ะทำงานเต็มที่และพัฒนาเร็ว มันก็เลยทำให้พี่มีสาขา2อย่างรวดเร็ว เพราะตอนแรกกะว่าแบบสาขาหนึ่งก็พอแล้วมั้งพออยู่ได้อะไรเงี้ย แต่มันได้รับการตอบรับดีมาก ได้ feedback ดีมากจนแบบโอเค สาขา2ด้วยละกัน เออพี่ว่า mindset คือสำคัญคือนอกจากมองเรื่องเงินแล้วต้องมองเรื่องคุณค่ากับคนที่ทำงานกับเราเรื่องที่2อย่างที่3คือคุณค่าที่ลูกค้าเขาจะได้รับ3อย่างว่าเป็น3มุมที่ถ้าไม่มีอ่ะอย่าเริ่มทำธุรกิจเลย ต้องมีอย่างนี้ก่อน นี่ก็พนักงานทุกคนเขาก็happy แล้ว turnover ต่ำตอนแรกๆนะเวลาไปถามเจ้าของกิจการ
อืม
ปัญหาคืออะไรอ่ะร้านคุณผมอ่ะ บอกว่า turnover สูง ทำไมอ่ะทำไม turnover สูง ก็เขาก็ย้ายร้านบ่อย แล้วทำไมเขาถึงย้ายร้านพอรู้ไหมอะไรเงี้ย เราก็ไปถามถามมา คือหนึ่งคือเงินเดือนสองคือความสุขในการทำงานสามคือเจ้าของร้านฟังเขาไหม หัวหน้างานเขาฟังเขาหรือเปล่า อะไรเงี้ยมันเป็นเหตุผลที่เรารู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าเราต้องแก้ยังไง แต่คนส่วนใหญ่ไม่สนใจที่จะแก้ เพราะอะไรเอาคนนี้ลาออกก็หาคนใหม่ได้ แต่พี่รู้สึกว่าการที่คนหนึ่งคนอ่ะเขาได้เข้ามาทำงานกับเราแล้วอ่ะเราพัฒนาเขาไปถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วว่าถ้าเขาอยู่กับเราได้นานที่สุดอ่ะอันนั้นคือการลดต้นทุนของเรา พี่ก็เลยเหมือนแก้ปัญหาแต่แรกว่าทุกคนต้องผ่านมือพี่หมดต้อง
จริง
train by พี่ทัศนคติต้องผ่าน ถ้าทัศนคติไม่ผ่านแต่แรกคือไม่เอาแต่แรก คนไหนพัฒนาได้ได้งานถึงแม้จะเก่งน้อยกว่า แต่ถ้าดูแล้วคนนี้เก่ง แต่ดูแลทัศนคติเขา fix mindset พัฒนาไม่ได้ไม่เอาเลย เพราะฉะนั้น turnover ของพี่ก็ป้องกันแต่แรกเลย เอาคนที่ทัศนคติที่จะเป็น open mind นิดนึง เก่งน้อยกว่า แต่เอามาพัฒนาความคิด พัฒนาฝีมือได้พัฒนา แล้วก็ตอบโจทย์คือหนึ่งที่ทำงานไม่toxic หัวหน้างานคือพี่เองหรือว่าทีม management ฟังเขาทุกเรื่อง แก้ปัญหาทันที เขาก็เลยอยู่แบบมีความสุข1ปีนี้คนออกน้อยมาก
พี่เจนเช็คยังไงว่าคนไหนแบบทัศนคติ toxic ไหม
อาจจะเป็นที่ประสบการณ์เรานะ เวลาเราคุยเรารู้แล้วคนนี้ fix mindset อันนี้อธิบายยาก พี่ว่าอันนี้มันเป็นประสบการณ์ที่เราทำงานหลาย ๆ อย่างมา ตั้งแต่ 20อ่ะมันก็10 20 ปี มันก็เจอคนมาเยอะ แค่ถามคำถามบางคำถามอ่ะเรารู้คนเนี้ยคนนี้คือแบบแก้ยากคำถามที่พี่ชอบถามเลย พี่จะถามว่าออกจากที่เดิมมาเพราะอะไร ถ้ามันเป็นเรื่อง basic เนี่ยเช่นแบบเงินเดือนน้อย หัวหน้างานไม่ฟัง ไม่ค่อยรับฟังเขาพี่จะโอเคอันเนี้ยแก้ได้ แต่ถ้ามาแบบว่าไม่ชอบเพื่อนร่วมงานอะเพื่อนร่วมงาน toxic เราจะเริ่มรู้ละจากประสบการณ์พี่คือ คนที่บอกว่าเพื่อน toxic อะส่วนใหญ่อะตัวเองนั่นแหละ toxic อันนี้ธรรมชาติเลยอะ80%นะพูดจริงคุณไปทำอะไรล่ะต้องทุกอย่างต้องกลับมาสะท้อนที่ตัวเอง ถ้าคนที่ไม่สามารถสะท้อนตัวเองได้ คนนั้นพัฒนายาก
แล้วพี่เจนมองว่าแบบ next step ที่พี่เจนมองไว้อะเป็นยังไงบ้าง
ธุรกิจเนี้ย next step คือพี่รู้สึกว่าทำมาเนี่ยคุณค่าของเราเรื่องเงินก่อนเรื่องความประสบความสำเร็จเรื่อง head spa อีกอันหนึ่งที่บอกก็คือว่าช่วยทำให้ชีวิตผู้คนอ่ะดีขึ้น next step ของพี่คือ พี่รู้สึกว่าพนักงานที่พี่เอาเขาเข้ามาเนี่ยเขาชีวิตดีขึ้นทุกคนพี่มีความสุขพี่เงินเดือนดีขึ้น ชีวิตดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น mindset ดีขึ้นมี skill ดีขึ้นทุกอย่างหลังจากเนี้ยถ้าเราจะทำอะไรบางอย่าง เราจะรับพนักงานที่ mindset ที่ดีแล้วไม่มีโอกาสอะมาทำงานกับเรา ตอนนี้มันจะไม่ใช่เรื่องแค่ว่าเปิด head spa ละเป็นเรื่องเกี่ยวกับเปลี่ยนแปลงสังคม
เนาะ
อันนี้คือ next step ของพี่
อืม
คืออยากเปลี่ยนแปลงอาชีพเนี้ยให้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเพิ่มขึ้น อันนี้พูดจริง เพราะว่ามีความรู้สึกว่า skill คนไทยที่เป็น skill ซาลอนเนี่ย โอ้โห คนไทยเก่งที่สุดในโลกแล้วบอกเลย ไปญี่ปุ่นไปเกาหลีมา ก็โอเค แต่เอาจริงคนไทยที่มีประสบการณ์ด้านเนี้ยแบบดีอะแบบดีมากๆเลยเขาขาดโอกาส ขาดโอกาสที่จะพัฒนาขาดพื้นที่ที่ให้เขาแสดงศักยภาพอะไรเงี้ยรู้สึกว่าชอบพัฒนาคนแหละอาจจะเป็นอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัว ชอบพัฒนาคน แล้วเวลาเห็นคนที่เขาแบบพัฒนาขึ้นมาแล้วชีวิตเขาเปลี่ยนอะเรารู้สึกว่ามันดีกว่าเราไปทำบุญ
อืม
เราได้ช่วยคนหนึ่งคนอะมันไม่ใช่ช่วยแค่เขา มันช่วยครอบครัวข้างหลังเขาด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าจะเปิด head spa หรือเป็น next step อะไรเนี่ย อยากจะเอาคนกลุ่มนี้แหละที่เป็นซาลอนที่เป็นแรงงานระดับที่เป็นแบบ service เนี่ยเอาเข้ามาแล้วก็อยากเป็นตัวอย่างให้กับ เขาเรียกว่าอะไรอื่นๆ head spa อื่นๆซาลอนอื่นๆให้ treat พนักงานหรือ treat คนแบบเนี้ยให้มันยกระดับขึ้นแล้วควรได้เงินมากกว่านี้พี่รู้สึกว่าใน step อะจะเป็นแบบนั้น เพราะว่ามีแผนที่จะแบบเปิดช่อง TikTok เหมือนกัน แล้วก็แบบอยากจะเป็นช่อง TikTok ที่ไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเลย แต่เป็นเกี่ยวกับว่าการพัฒนาคน เกี่ยวกับการทำ head spa อะไรอย่างเงี้ยอาจจะสอนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยให้เขาได้มีโอกาสได้ไปทำด้วยเพราะพี่เชื่อว่า demand มันเยอะจริงๆ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกุมอยู่คนเดียว หรือเป็น head spa ที่เดียว เราสามารถทำให้คนมีความรู้แล้วก็ไปเปิด head spa ของเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เลิศ
ต้องให้มงแล้วนะ ถ้าเราทำอะไรที่มันดีต่อสังคมอะสิ่งดีๆเหล่านั้นอะจะทำให้ชีวิตเราดีเอง โดยที่เราไม่ต้อง plan ด้วยซ้ำว่าเราอยากได้อะไร
อืม
สิ่งที่เราอยากได้อะมันจะมาเองเมื่อถึงเวลาของมันคือ once เรา deserve มันอะมันจะมาเองในสิ่งที่พี่ต้องการเสมอ โดยที่ไม่ได้คิดว่าต้องเอามันให้ได้ แต่แค่คิดแค่ว่าเออเราทำตรงเนี้ยเราช่วยคนยังไง เราเปลี่ยนเราตายไปเนี่ยเราได้ช่วยใครไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะคนเราเกิดมาแค่ผ่านโลกนี้ไปแล้วก็ตายไปเริ่มดีปอะ
ชอบชอบ
ฟังเสร็จปุ๊บเริ่มเข้าทางธรรมละไม่ใช่ <laughs> นั่นแหละประมาณนี้ next step ก็คือเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงสังคมอยากให้คนธุรกิจที่คล้ายๆกันอะเห็นคุณค่าของพนักงานเหล่านี้ด้วย
อืม โอเควันนี้ก็ได้เรียนรู้ mindset ของผู้ประกอบการสาวเลิศ อ่ะแล้วถ้าใครสนใจแบบอยากทำ head spa บ้างไปติดตามพี่เจน
ไปที่ IG ได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่จะโพสต์อยู่ใน IG เนาะ Siesta ที่เป็นภาษาสเปนเนาะ แปลว่าแบบงีบหลับ siesta.headspa ก็ทักเข้ามาจองได้เลย มีระบบจองอัตโนมัติ มีน้องแอดมินคอยตอบอยู่แล้ว แล้วถ้ามาบอกมาจาก Gang Connecter ใช่ไหมคะ ลด 10%ค่ะ มาได้เลย
เฮ้ยโอเค เราต้องมานวดให้หัวหายแข็งบ้าง
<laughs> ใช่ แต่ว่าหัวแข็งมากจริงๆแบบโอ้หัวแข็งเหลือเกิน แล้วก็ผมร่วงด้วย
<laughs> จริง
มาได้ค่ะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ให้เลือกด้วย